ที่ยายอ้วนลงไว้มื้อนั้นเนาะสิบห้ามื้อถ้าแม่นรวมกับมื้อเพาะยี่สิบแปดมื้อแล้วเนาะเห็นบ่เพิ่นเริ่มมีดอกแล้วก็ออกผลเนาะอันนี้
ต้นสูงเนาะ
แม่นต้นสูงเนี่ยเดี๋ยวสิมาเบิ่งรากเพิ่น
ต้นนี้ฝนตกใส่ซุมื้อเนาะยายอ้วน
แม่นฝนตกใส่ซุมื้ออุ
เบิ่งหากเพิ่นเด้อต้นนี้เฮาปลูกกับอิหยังก็กระถาง
้ย กระ กระถาง
จักนิ้วเนาะ
สามนิ้วนี่มาเบิ่งตัวนี้มาเฮาปลูกกับถ้วยปลูกสองนิ้วอุ้ยรากเพิ่นสิหลายกว่ากระถางสามนิ้วเลยมันต่างกันเดี๋ยวมาเบิ่งกันต้นเพื่อนกะ
ซ้ำกัน
สูเออซ้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเบิ่งกัน นี่เห็นบ่คะ
เพราะว่าตรงตรงที่รากเพิ่นมันมันบ่คือฟังตัวนั้นไงถ้วยเห็นบ่
แม่มันมีรู
ถ้วยอ่าถ้าเกิดว่าตัวนี้ถ้ามีลูกก็สิดีคือกัน
อ่า
แบบว่ารูหลายๆข้างๆเนาะ
ใช่
มันก็สิออกมาแบบ ได้กินอาหารได้ดีนำ
เยอะ เออแมนแต่ว่า
แต่ว่ามันก็ปลูกได้คือกันเนาะยายอ้วน
ใช่ต้นฝนตกเสมอ น้ำฝนบ่เข้าเพราะว่าหยัง
เฮามีหลังคาเนาะ
อ่าเฮามีหลังคาเนาะเดี๋ยวยายอ้วนสิพาไปเบิ่งบักแตงที่ลงพร้อมกันยังแดดลอยฝนลอยเนาะอยู่ทางพุ่นเนาะ
อ่า กับปลูกได้คือกัน
กระปลูกได้คือกันนี่มาเบิ่งค่ะ
ตัวนี้เฮาปลูกกับกองทรงสูงเนาะเพราะว่าเฮาสิทดลองแบบหลายหลายกองเนาะ
นี่ ใช่ค่ะ นี่เลยเพื่อนเพื่อนก็ออกดอกติดผลคือกันเนี่ยตัวนี้
อ่า แมน ลงมือเดียวกันนะ
แมนค่ะลงมือเดียวกันเนาะ
นี่แต่ว่ามัน
ใส่มาเบิ่งรากเพื่อน
นี่เห็นบ่รากมันก็งามคือกัน
นี่ค่ะ แมนอันนี้น้ำปุ๋ยเพิ่นก็ยังอยู่หลายเนาะ
ตัวนี้คือที่เฮาปลูกกองทรงสูงก็คือเฮาก็สิแบบว่าเปรียบเทียบว่าเฮาสิบ่อยากเติมน้ำดูไง
แมนค่ะ
เฮาก็สิลองทดลองเบิ่งแต่ว่ามันสิเสี่ยงคือเฮาปลูกแดดร้อยมันมักแดด
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าเฮาต้องมา อ่าเบิ่งเห็นบ่นี่มันเป็นใบหยังเขาเอิ้นหยังล่าน้ำค้าง
เนี่ยอันนี้เขาเอิ้นว่าใบ ล่าน้ำค้างใบจุดใบด่างเนาะ
อ่า อ่า
นี่แบบนี้แต่ว่าที่เฮาอยู่ใน ทรงจั่วของเฮา
แน่ อ่า
บ่เห็นมีเลยเนาะ
ยายยายอ้วนคิดว่ามันมันจะได้ผลดีกว่าบ่
กะ เบิ่งลักษณะแล้วเนาะต้านการติดดอกติดผลเพิ่นคือ
ก็ก็โอเค
กะโอเค
ตัดปัญหาคือคือจากว่าเป็นโรคเนาะ
แมน
ตัดปัญหาเรื่องมีโรคมีหยังสินะเออ
เออได้แมนได้ก็ดีดีดีคือกันเนาะค่ะนี่อันนี้
อ่า แต่ว่าถ้า
อันนี้สิเป็นไอ้ใบจุดใบด่างหลายเนาะ
แมนถ้าถ้ายายอ้วนพอจังซี่สมมติว่ายายอ้วนบ่ได้ปลูกหลายเนาะ
นี่ แมนค่ะ
ยายอ้วนสิเฮ็ดจังใดฉีดยาบ่
ยายอ้วนตัดบ่ยายอ้วนใส่
กรรไกร
กรรไกร
อ่าตัด
คือตัดเพิ่นออกเลยเด้อค่ะทิ่มใกล้ๆเลย
อ่า ตัดนี่คือตัดช่วงเช้าเนาะ
แมนค่ะ
อ่า
นี่แบบนี้เลยถ้าเห็นถ้าตัดออกไปเลยนะคะ
นี่ตัดออกไปเลย อ่าตัดแต่ง
นี่แบบนี้เลยค่ะ
นี่เฮาสิย่างตัดแบบนี้เด้อ
แมนค่ะ
ถ้าพี่น้องสิสิปลูกแบบจังซี่ก็ปลูกได้ค่ะเนาะ
แมนค่ะ
แต่เฮาก็ สิต้องมาเบิ่งเพิ่นเวลาหลังจากที่ฝนตกเนาะ
ใช่
เฮาก็ต้องมาเบิ่งเพิ่นหรือว่าเฮาสิมี ชีวพันธุ์เนาะแบบนั้นก็ได้ถ้าเฮาสิคือปลูกหลายๆตัวนั้นนะถ้าปลูกหลายๆเนี่ยก็สิแนะนำให้ใช้ชีวพันธุ์เนาะ
แมนค่ะ
คือป้องกันซื่อๆนะคะมันบ่แม่นยานะคะเนาะ นี่แต่ว่า
มันเป็นพวกไอชีวพันธุ์ไล่แมลงค่ะบ่บ่ได้ขาแมลงเนี่ย
อ่า อ่า
ไล่เพิ่นให้เพิ่นหนีใกล้ๆไหมค่ะ
จ้ะ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะปลูกแบบนี้แหละเนาะแต่ว่าถามว่ามันได้กินหน่วยบ่ยายอ้วน
ลงเจ็ด ได้กินคือกันค่ะ
อ่าขึ้นอยู่ที่การดูแลของเฮาเนาะ
แม่นค่ะเฮ็ดหยังก็ต้องดูแลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้โซ่ว่าเฮามีลาน้ำค้างมีลาแป้งบ่นี่ค่ะบ่มีเด้อพี่น้องนี่
แม่น น้อยน้อยนะ
น้อยมีอยู่ห่างน้อยนี่จังซี่
แม่น
แม่นค่ะนี่คืองาม
เบิ่งติล่ะ นี่เด้อ
เห็นผล
ตัวนี้ตอบ
ตอบโจทย์เลย
แม่นละกะย้ายไปไสก็ได้แม่นบ่ยายอ้วน
แม่
วางหน้าบ้านยายอ้วนก็ได้ได
ได้
เฮาบ่ต้องคือฟังพุ่นเนาะก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะเลือกเอา
บ่สมมุติว่ายายอ้วนบ่มีโรงเรือนเนาะยายอ้วนเฮ็ดแบบนั้นแม่นบ่
อืม แม่น
ถ้ายายอ้วนสิย้ายเขาไปก็ยาก
อ่า
เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลักกะดินเออแต่อันนั้นก็คือมาเฮาบ่มีทุนพอสิมาซื้อโรงเรือนเนาะเฮาก็ใส่เสาหรือไม่อันนี้ไอ้หยังก็เสาก็เสือกครึงๆเอาก็ได้
รักอ่ารักกระดิน แม่น อ่าเฮาเอาใหม่
แต่อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเฮาเฮาอยากให้เพื่อนเอาไปลองเฮ็ดอยู่สำหรับคนไม่มีพื้นดิน
เอออยู่ใน
กรุงเทพ
ในกรุงเทพ
แม่นในกรุงเทพในสำนักงานอีหยังจั่งซี้นะคะอยากปลูกไว้กินในสำนักงานสมมุติว่าเที่ยงมาเอออยากกินตำบักแตงเนาะก็
อืม
ก็เอาไปปลูกได้เด้อค่ะ
หน้าเฮือนไอ้สวยๆน่ะนะเขาเอิ้นบ้านอะไรนะ
แม่นค่ะ บ้านจัดสรร
บ้านจัดสรร
แม่นค่ะ
มันก็สิมีมุมของเพิ่นน่ะเนาะ
ใช่
เฮาก็เอาไปตั้งได้นี่แค่วางหากล่อง
ให้เขาถูกแดดแน่จักเครื่องมือก็ยังดีเนาะ
อ่าแม่น
แม่นค่ะจั่งซั้นก็ได้
เฮาปลูกกินเนาะบ่ได้ปลูกขายไง
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็ได้ได้ตอบโจทย์เลยเด้อถ้า
แม่น แม่นค่ะอันนี้อันนี้ยายอ้วนทดลองเนาะว่ามันสิโอเคบ่ก็ถือว่าโอเคเนาะ
อ่า แม่น
คือน้ำฝนก็บ่เข้าเนาะ
แม่น
แดดมาเฮาก็ลงมาเต็มที่อยู่เพราะว่าหลังคามันสูงเนาะร้อยแปดสิบห้าเซนเนาะคือบ่อบอ้าวปานนั้นนะพี่น้องอันนี้โอเค